สวิตช์ควบคุมแอร์ที่ติดเพิ่มนะครับ ตอนนี้คอมแอร์ตัดการทำงานนะครับ ไฟยังไม่ติด ถ้าคอมแอร์ทำงานก็ ไฟตัวนี้จะติดนะครับ มันจะมี2 step step แรกติดจางๆ อันนี้ผมกดปุ่มเพื่อให้ทำงานเนี่ยครับ ตอนนี้คอมแอร์ทำงานแล้ว นะครับ พอตัดการทำงาน ก็จะดับ อันนี้ ที่ทำปุ่มแยกเพราะว่า พัดลมที่ติดเสริมก็คือไม่อยากให้ทำงานตลอดเวลา อันนี้ผมลอง test ดู นะครับ ตอนนี้ติดใช้มาก็ประมาณเข้าไปที่4แล้ว ก็ยังปกติไม่ค่อยได้เปิดหรอกครับ นอกจาก รถจอดกลางแดดร้อนๆจริงๆ ส่วนมากจะปิด เพราะระบบความเย็นมันก็ปกติอยู่แล้ว ก็ติด เผื่อยามฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราดูสักพักนะครับ พอคอมแอร์ ได้อุณหภูมิเขาก็จะตัด มันจะเป็นสีไฟค่อนข้างเข้มนะครับ เพราะว่ามันจะมี2 step ตอนนี้จะเป็น ไฟติดแบบเข้มๆ นะครับ ดับไปแล้ว คือคอมแอร์ตัด นะครับ มันจะมีอีก step หนึ่งคือตอนนี้สวิตช์มันไม่ค่อยนั่นแล้ว ผมไปโดนมันแรงไปหน่อยตอนแล้ว มันจะติดแบบถ้าคอม ก็คือเดี๋ยวเราต้องปิดพัดลมก่อน ปิดพัดลม นะครับ ตอนนี้กดแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดคอมแอร์ทำงานมันจะติดแบบจางๆนะครับ ติดซีดๆ เดี๋ยวผมลองปิดสวิตช์นะ ไฟมันต้องดับนะครับ โอเค อย่างนี้ถือว่าโอเค เปิด นี่คอมแอร์ทำงาน แต่พัดลมด้านหน้ายังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าผมปิดสวิตช์ไว้ มันจะติด step จางๆนะครับ ถ้าเรากดไปทีก็ไฟก็จะเข้มขึ้น เห็นไหมครับ จะเข้มขึ้นแล้ว นี่ก็คือพัดลมทำงาน อันนี้ไม่ทำงาน พอคอมแอร์ตัด ไฟก็จะดับไปด้วย ติดแยก นะครับ เดี๋ยวดูคอมแอร์ตัด ไฟก็จะดับ เปิดอุณหภูมิไว้สูงครับตัดแล้วนะครับ ครับผม speed พัดลมทำงานนะครับ ดับเครื่องด้วยรีโมท